กาตูนมาครับโปเกมอนโกตอนโปเกมอนในตำนานให้เสียภาษาไทยโดยน้องนะเองครับไหนบอกว่ามีโปเกมอนในตำนานอยู่แถวนี้ยังไงล่ะไม่เห็นจะมีเลยนะมีแต่ตัวปลายอยู่ั้งนั้นเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย โดนแถวบ้านหลอกอีกแล้วสิแต่คงไม่เป็นไรหรอกเราไม่ยอมแพ้หรอกนะเราจะต้องหาไปเรื่อยๆคืออาจจะอยู่ในนี้นก็ได้ใครจะไปรู้สู้ๆเฮ้ยเออเหยเช้าเรียวจังเลยนะเนี่ยแม่หาแอปเปิลกินดีกว่านะเฮ้ยยาฮึบฮาฮาเป็นไงใชนกระโดดเก่งขึ้นนะเนี่ยสุดยอดไปเลยก่อนที่เราจะไปหาโปเกมอนเนี่ยเราไปหาของกินมากินก่อนดีกว่านะรู้สึกเริ่มหิวแล้วเออัดนมันเจ้าหมูน้อยนี่นะ ว้าวเสร็จแล้วละ่ะอยู่ตยวนี้นะเจ้าหมูน้อยหยุดก่อนฮะใครเรียกเราะฮะนั่นมันมนุษย์นี่นามีอะไรหรอครับมีอะไรผมช่วยหรือเปล่าฮะฮ่าๆมนต้องมีอยู่แล้วสิมาเป็นอาหารของข้าซะโดยดีเจ้าหมูน้อยเอาละ่ะเตรียมตัวเตร็มใจไว้ให้ดีเถอะเจ้าหมูน้อยฉันจะจับแกไปปิ้งย่างให้มันอร่อยหอมหวานไปเลยฮ่ๆเอาละ่ะไปเลยสอมบี้คุงฉันเลือกนงฮ่าๆ,ๆๆผมสอมบี้คุงเองครับสวัสดี สวัสดีครับผมมูน้อยนะครับส่วนฉันคือซาตัวชิดยังไงล่ะจะการไปเลยเจ้าสมบิคุงฮได้เลยครับผมมาเป็นอาหารให้พวกเราสดวยดีซะเจ้ามูน้อยยานี้ไปไหนย่านี้นะมานี่หยุดก่อนหยุดให้เป็นอาหารสดชื่ดีหยุดเดี๋ยวนี้ทางตันแย่แล้วสิทางตันลวสินะนี่ม่รรดหรอก อาหารให้พวกข้าสะโดยดีเจ้าหมูน้อยอย่าให้ฉันต้องใช้กําลังนะเออุ้ยถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็เราตายแน่เลยล่ะเฮ้ยพุงนายก่อนฮะ <'s S 1> ใครกันนะนั่นคือใครอะนายไม่รู้จักฉันเรื่องไงฉันคือซูเปอร์เกียนยังไงล่ะถ้าพุงนายอยากได้จหมูนั่นแล้วก็ ต้องผ่านฉันไปได้ก่อนเข้าใจไหมถ้าน,นายชน,นะแล้วก็ฉันจะให้โปกเกมอนในตำนานส่วนถ้านายแพ้นายจะต้องไปจากที่นี่ถ้าอย่างนั้นแล้วก็งั้นเรามาดวลกันเลยดีกว่าฉันจะไปยอมแพ้หรอกเฮ้ยงั้นก็เตรียมตัวเต็มใจไว้ให้ดีเถอะอย่า <Yeah! S 1> oh, ช่วยด้วย <laughs> ตลกจังเลยนะเนี่ยน้อยเน่บังอาจคำชั่นอย่างนั้นเหรอ แกเคืองตัดีแน่เจ้าสบ,บี้คุงแกเตรียมรับอันนี้ไปเลยโปกเกมอนในตำนานไปเลยฉันเลือกได้เอ,อะนั่นไหนเหรอโปกเกมอนในตำนานเน่เฮ้อทำไมมันดูทุเรศอย่างนั้นละ่ะเฮ้ยฉันไม่ปื้มเลยด้านหน้าของมันยิ้มขนาดนั้นเนะี่ฉันไม่ชอบมันเลยนะเนี่ยจะกาบไปเลยได้เลยครับหนะัวหน้าเอาละแกตายแนะ่อฮ้ยนี่นะโอโ้โห ไม่เป็นอะไรเลยเหรอเนี่ยเออโดนต่อยข้อเต็มๆขนาดนั้นยังไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอเนี่ยเฮ้ยต้องใช้ข้าไม้ตายแล้วนี่ี่ี่ี่ีีี้ยอ่ะไม่เป็นอะไรเลยเหรอนี่แกเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ยเฮ้ยออเดี่นี่เหรอโปเกมอนในตำนานเนี่ยจะทำยังไงดีล่ะเฮ้ยเรื่องราวเขาจะเป็นยังไงต่อไปเกี่ยวกับโปเกมอนในตำนานเขาจะทำยังไงสามารถพลิกกลับมาได้ไหมโปรดติดตามตอนต่อไปได้เลยครับ ถ้าน้องๆหอนุ่อยากดูคลิปต่อไปแล้วก็สามารถกดได้ตรงคลิปวิดีโอทางซ้ายมือเลยนะครับกดเลยแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมสำหรับวันดี้ก็มีแค่นี้นะครับเกี่ยวกับโปเกมอนโกนะครับผมก็ติดตามรอคลิปต่อไปได้เลยนะครับผมโอเคยังไงก็จะเล่งมือให้นะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะที่ติดตามมาอยู่สำหรับวันี้ก็รากกันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบายยอีกเจอกันใหม่นะ